สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย หลวงปู่เทศ เทศรังสี ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ แม่ชีและประชาชนทั่วไป ดังนั้นผ่านมาทางนี้ควรเข้าไปสักการะรูปจำลองเพื่อเป็นสิริมงคล
ทำ เอ้ยบุญกุ้มเขา อันนี้เดือนสามกับบุญเขาจีเดือนสี่กับบุญพระเวทว่าไปตามลำดับมาเว่าถึงเรื่องที่ว่าข้า
เดียวคนมาปฏิบัติธรรมอย่าฉันมื้อเดียว
วันนี้มีพิธีกราบคารวะครูบาอาจารย์ก็เก็บภาพได้ไม่มาก
กินมื้อเดียวเพราะว่าถ้าฉันหลายมื้อก็ หนังท้องอืดหนังตาก็จะหย่อนปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้ถึงไหน
เพราะว่าประชาชน ผู้มีจิตศรัทธา
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีที่เราศรัทธาคณะของเราได้พากันมากราบคารวะที่วัดหินหมากเป้งแล้วก็ได้ถือโอกาสนี้กราบคารวะรูปไหนเป็นเจ้าวาดรูปปัจจุบัน
หลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก
ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอโพตาก
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกคน ตังข้างธรรมามิตุมเหหิติเมปณิตบาทำไมถึงบอกว่าได้บุญสูงสุดในทุกชีวิต เพราะว่าเกิดมาก็มากที่ท่านชอบ คือไม่ใช่ท่านชอบคือท่านจะให้โอกาสนะครูบาอาจารย์ทั้งหมดพวกให้ญาติโยมได้รู้จัก เพราะว่าอาจารย์